สวัสดีครับ เบิ่งเซียนปลาขาวสิพามาเบิ่งเพิ่นตำสาดครับ ของชาวอีสาน วิถีอีสานของบ้านเฮา นี่ครับ
แม่นหยังอะ
ตำสาด ถ่ายทอดสดอยู่
นี่ครับ เบิ่งเอาวิธีตำสาดเพิ่นครับ นี่ครับ ณัชนนท์ เจ้าของเหยื่อบ้านหนองจิกครับ ร้านค้าลาวเปิดอุปกรณ์ตกปลา เลยมาถ่ายทำให้ลาว
เปิดฮอดร้านงัวเด้อ
เออ เปิดฮอดร้านงัวซั่นละว่า
ขายงัวนำได้ไหม มีฮอดร้านงัว
ครับ นี่ครับ หน้าลาวครับ ณัชนนท์
แหม
อันนี้ยายครับ ผมสิมาเบิ่งว่าวิถีอีสานของเฮาการตำสาดเป็นจั่งใด
นางแบบสองคนนี่ละ
นางแบบ เห็นปะครับ
นางแบบมีสองคน
นี่ครับ
งัวก็มีครับ
เราตำสาด อยู่บ้านฮ้อนหลาย อยู่ซื่อ เราเลยพากันตำสาด อัน เอาหยัง อันหยังนะ ไหลหรือไม่หยังนะ
กกเด้อ
โอ้ เอากก เพิ่นว่าเอากก
ต้นกก
กกต้นธูป
ที่รอทางอันน่ะ มาเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์
ครับ ต้นธูปอยู่ในน้ำครับ ที่ใบใหญ่น่ะ มาได้อะ
แม่น เอามาเฮ็ดมานั่งปูสาด
ครับ นี่ครับ วิธี
ต้อนพี่ต้อนน้อง พี่น้องป้องปายมาก็ได้
ที่ไปเห็นอยู่วัดอันนี้อย่างไปทอดเทียนน่ะ สอนไหลวัดกับต้นนี้ละ นี่จ้ะ
นี่ครับ เบิ่งเอา ยังใส่แบบเก่าๆ เดิมๆ แบบสมัยเก่าบ้านเฮาอยู่ การตำสาดแบบนี้ ตำสาดแล้วบ่แล้ว เรายังมีงัวเลี้ยงอีกต่างหากครับ มีงัว มีงัวนะครับ เลี้ยงงัว โอ้ งัวงามครับ งัวงามครับ งัวงาม นี่ครับ
มาติดงัวเด้อบัดน่ะ
นี่ครับ งัวงาม
บ่มีปลา
งัวงามครับ ผมก็ว่า นี่ครับ นี่กองเฟียงเดียวไว้ให้งัวกิน นี่ครับ เป็นฝนตกไหมครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ดินก็เลยซุ่มแน่ นี่ครับ นี่ครับ กลับมาเบิ่งเพิ่นตำสาดแล้วครับ กลับมาเบิ่งเพิ่นตำสาดใหม่
ใช่ ไปบ่ เพิ่นสิเอาไปเอาลงนางแบบดอก ผู้เฒ่าบ่มีเวียกเป็นซี่ละ ได้แต่เงิน
ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ขอกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ได้ครับ กดติดตามให้แน่ จากเซียนปลาขาว สวัสดีครับผม